สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับช่วงเล่าข่าวนะครับผมนะ โดยที่จะเป็นช่วงใหม่นะครับผมนะ Thai Wrestling Zone พื้นที่สำหรับมวยปล้ำไทยนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมาบอกกล่าวเล่าเรื่องราวนะครับ มวยปล้ำไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงการโปรโมทนะครับ เกี่ยวกับมวยปล้ำไทยในสุดสัปดาห์นี้ว่ามีอะไรให้พวกเราได้ลุ้นได้เชียร์ได้ติดตามกันบ้างนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เรามามาพูดคุยนะครับผมนะเกี่ยวกับเรื่องราวมวยปล้ำไทยแทนที่นะในส่วนของประตูต้องเฮยที่ตอนนี้ก็มือถือยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศจากการที่เรามาโปรโมทไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเป็นการมาพูดคุยโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องราวมวยปล้ำไทยกันละกันนะครับผมเนาะถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับมาดูกันว่าในมวยปล้ำไทยนะในสุดสัปดาห์นี้จะมีอะไรให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับผมนะไปรับชมกันเลยนะครับผมไปครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
ก็สุดสัปดาห์นี้ครับจะมีอีเวนต์จากทางสมาคมมวยปล้ำไทยนะครับ Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling นะครับที่จะมีอีเวนต์กันในสุดสัปดาห์นี้นะครับผมนะก็ Pro Wrestling Live Event ครับผมนะ Kingdom Under Fire เมื่อบัลลังก์ไร้ราชานะครับทุกหย่อมหญ้าลุกเป็นไฟ Top Dojo Kingdom Under Fire นะวันอาทิตย์นี้ครับผมนะยี่สิบกรกฎาคมครับสองห้าหกแปดที่เก่าที่เดิมนะมอเตอร์เวย์โดโจซอยสงบสุขนะครับ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีหัวหมากนะประตูเปิดเที่ยงครับโชว์เริ่มเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมเนาะบัตรราคาสองร้อยห้าสิบบาททุกที่นั่งครับพร้อม soft drink หนึ่งอย่างและกลับมาอีกครั้งครับกับการ์ดนะสะสมครั้งแรกของปีนะรับไปเลยแบบซองสุ่มหนึ่งซองนะครับผมนะรับได้ที่หน้างานเลยนะครับผมนะต้องบอกว่าโอ้เรียกว่ากลับมาอีกครั้งกับซองสุ่มนะพร้อมกับตั๋วนะแล้วก็เครื่องดื่มนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะก็ รอดูรอติดตามกันได้นะครับสำหรับอีเวนต์ Kingdom Under Fire นั่นเองนะครับผมเนาะโดยที่นะมีแมตช์การปล้ำนะครับผมนะทั้งหมดสี่แมตช์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะจะมีในเรื่องของนะครับผมนะในอีเวนท์ที่ผ่านมานะครับผมนะ Top Dojo นะครับนะเนื่องจากว่ามีการสละเข็มขัดแชมป์ King of Thai Wrestling ของนักกีฬา เจ ยู นะครับ ก็เรียกว่านะทำให้ตำแหน่งแชมป์ครับว่างลงเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของสมาคมครับ หลังจากที่ได้ข้อสรุปจากการประชุมของทีมงานและการรับฟังข้อเรียกร้องต่างๆของนักมวยปล้ำครับก็เรียกว่าทาง Top Dojo จึงประกาศมีการนะแข่งขันทัวร์นาเมนต์เพื่อหาผู้ชนะกลายเป็น King of Thai Wrestling Championship ต่อไปนั่นเองนะโดยที่มีการปูตารางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะการแข่งขันครับจะเป็น single match นะโดยที่จะมีแมตช์พิเศษเกิดขึ้นได้ตามข้อตกลงและความสมัครใจของนักมวยปล้ำทั้งสองฝ่ายนะครับและจะมีการปรับเปลี่ยนกฎกติกาบางจุดเพื่อให้เข้ากับสไตล์การต่อสู้แบบ Top Dojo นะโดยที่ก็เหมือนเดิมฮะ Pinfall Submission นะฮะหรือว่าจะเป็นน็อกเอาท์นะก็สามารถใช้งานเรียกว่านะเป็นกติกาเดิมนะครับผมนะโดยที่นะในตารางการแข่งขันครับจะมีในส่วนของ Prince Benny นะจาก Revolution Squad ครับเจอกับคุมะนะวัสนะครับเจอกับพีนัท Silver Bullet ครับเจอกับเบสบุญพาส่วนโกเลมไทยได้บายนะฮะเนื่องจากว่านะ ชนะบายนะครับเนื่องจากว่านะมีคะแนนรวมนะที่ดีที่สุดในปีนี้ไปนะครับผมนะทำให้โกเลมนี้ผ่านเข้ารอบต่อไปไปเลยนะครับผมนะก็รอดูกันได้นะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับในส่วนของทัวร์นาเมนต์การหาแชมป์คนใหม่นะซึ่งนะในกติกาใน ส่วนนะครับผมนะแมตช์ทัวร์นาเมนต์นะก็จะเริ่มขึ้นในอีเวนต์นี้เลยทันทีนะครับผมนะโดยที่อย่างที่บอกไปครับมีสี่แมตช์ด้วยกันนะโดยแมตช์แรกครับจะเป็นการปล้ำในส่วนของ Exhibition Match นะกำหนดหนึ่งยกสิบนาทีครับชัยยุทธครับนะนักมวยปล้ำใหม่นะ trainee นะครับเจอกับโกเลมไทยนั่นเองนะด้วยความตั้งใจฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีกับ Revolution Squad นะทำให้ทีมงาน Top Dojo ครับมองเห็นศักยภาพบางอย่างในตัวเขาครับและตัดสินใจให้ขึ้นปล้ำ Exhibition Match นะและเพื่อไม่ให้เป็นการดูถูกนะว่านะทีมงานใจดีเกินไปนะครับผมเนาะทำให้มอบโจทย์นะเรียกว่าโจทย์แรกนะครับสำหรับนักมวยปล้ำหนุ่มคนนี้นะโดยการเจอกับโกเลมไทยเลยนะครับผมนะมาเอาใจช่วยพ่อหนุ่มคนนี้ไปด้วยกันนะครับผมนะก็รอดูกันได้ว่าคนนี้นะคุณชัยยุทธนะจะโดนโกเลมไทยยำหรือว่าจะพลิกล็อกเอาชนะได้ก็รอดูกันได้นะครับผมเนาะ ส่วนแมตช์ที่ สอง ครับ เป็นการปล้ำนะ King of Thai Wrestling Tournament สองพันยี่สิบห้า นะครับ รอบแรกนะครับผมนะ Single Match หนึ่ง ยก ยี่สิบ นาที เบสบุญพาจาก Revolution Squad ครับ เจอกับ Silver Bullet ครับจาก Exotic Kaiju นะ คู่แรกของทัวร์นาเมนต์ครับ เพื่อหาแชมป์คนใหม่นะ หลังจากสู้กันในแมตช์แท็กทีมที่ผ่านมาทั้งเบสนะ ที่ตอนนี้กำลังเปิดศึกเต็มตัวครับจากอากับพีนัท และ Silver Bullet ครับที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มหาทิศทางของตัวเองเจอหลังการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ Exotic Kaiju นะ นี่คือแมตช์ นะครับที่มีความสำคัญของพวกเขาเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องในการขยับสถิติเพื่อหนีอันดับ ของตารางนะ แต่นี่คือโอกาสที่พวกเขาจะไปถึงแชมป์ King of Thai Wrestling อีกด้วยนะครับ ใครจะได้โอกาสนี้ไปครองก็รอดูกันได้นะครับผมเนาะสำหรับคู่นี้นะครับ แมตช์ต่อมาครับเป็นการปล้ำนะ ในส่วนของ King of Thai Wrestling Tournament เช่นเดียวกันนะครับกำหนดหนึ่งยก ยี่สิบ นาที วัสนาครับจาก Exotic Kaiju เจอกับพีนัทครับจาก Bad Company นั่นเองนะ การกลับมาเจอกันอีกครั้งครับของทั้งคู่ที่ถือว่ามีความแพรวๆและทันฝีมือกันทั้งคู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้วัฒนาจะมาเหนือด้วยสถิติที่ยอดเยี่ยมนะ รวมไปถึงฟอร์มการต่อสู้ล่าสุดที่อาอาเรียกว่าสู้กับโกเลมไทยได้อย่างดุเดือดจบไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่าพีนัทจะไม่ได้ลอยตัวอยู่ในอันดับบนๆได้ง่ายเหมือนในครั้งที่ผ่านมาเสียแล้วนะครับผมนะ หรือเปล่านะ มาหาคำตอบกันได้นะครับผมเนาะก็คู่นี้นะครับผมนะเป็นการหานะผู้ชนะต่อไปนะครับผมนะที่จะไปชิงแชมป์ในส่วนของ King of Thai Wrestling นะ และแมตช์ที่ สี่ นะครับจากการประกาศเนาะก็จะเป็นการปล้ำ single match นะครับกำหนด หนึ่ง ยก ยี่สิบ นาทีเช่นเดียวกันนะคูมาครับจาก Exotic Kaiju เจอกับ Prince Benny ครับจาก Revolution Squad นะ ต้องบอกว่านะฮะจากการโปรโมนะของ Prince Benny นะครับผมนะเราได้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อคว้าชัยชนะและนำเข็มขัดกลับมาเป็นสมัยที่สองนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นอ่าแมตช์แรกนี้ก็จะไม่ง่ายแล้วนะ เพราะเจอกับคุมะนะ ที่ต้องนี้อ่าตอนนี้นะต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากฟอร์มก็ดีขึ้นนะ หลังจากการคว้าชัยในแมตช์ที่ผ่านมานะครับ เราหวังว่าคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่สุดดุเดือดนะครับของการแข่งขันรอบแรกของทัวร์นาเมนต์นี้นะหนทางการ สู่แชมป์นะครับผมนะ หรือหนทางสู่การเป็นแชมป์คนใหม่ก็รอดูกันได้นะครับสำหรับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของอัน Kingdom Under Fire นะที่จะจัดกันในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หรือว่าวันเส อาทิตย์นี้นะครับผมนะก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับผมเนาะก็ใครนะครับผมนะที่สนใจนะครับนะค่ายมวยปล้ำ Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling นะก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับวันอาทิตย์นี้นะที่มอเตอร์เวย์โดโจครับซอยสงบสุขนะใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีหัวหมากนะ ประตูเปิดเที่ยงครับโชว์เริ่มเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะบัตรราคาเดิมครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อม soft drink หนึ่งอย่างและการกลับมาของการ์ดสะสมครั้งแรกของปีนะรับไปเลยซองแบบสุ่มหนึ่งซองนะครับผมนะก็รอดูรอติดตามกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับนะค่ายมวยปล้ำ Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling นะครับกับการหาแชมป์คนใหม่ที่ว่างลงไปนะครับผมนะส่วนใครที่ถามมาว่าทำไม เจ ยู ได้แชมป์ปุ๊บแล้วรีอ่าเรียกว่าสละแชมป์ไปนะฮะก็เนื่องจากว่า เจ ยู นี่คือเรียกว่านะเข้าพิธีอุปสมบทไปนะเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับผมนะก็เป็นเหตุผลส่วนตัวแหละนะครับผมนะก็อนุโมทนาบุญนะครับเกี่ยวกับอ่าเรียกว่าอนุโมทนาบุญนะครับให้กับทางด้านของ เจ ยู ด้วยละกันนะครับผมนะส่วนใครนะครับผมนะอยากติดตามวงการมวยปล้ำไทยนะครับก็ติดตามกันได้ที่ Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling กันได้เลยนะครับส่วนใครครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับและนี่คือ Thai Wrestling Zone พื้นที่สำหรับมวยปล้ำไทยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม